รีวิวเครื่องเล่น CD เทปนะครับ เทป2หลุมนะครับ line in ไมค์นะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้าไมค์ mix เพื่อมาอัดลงเทปได้อัดจากเทปสู่เทปได้อัดจาก CD ลงเทปได้ แล้วก็วิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic Model RX-DT36 ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะ test ให้ละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้แถมฟรีเลยเป็นสายไฟตรงรุ่นยี่ห้อ Panasonic นะครับ มีช่องใส่ถ่านด้านหลังนะครับ ใช้ถ่านเยอะพอสมควร 8 ก้อนไม่ได้ลองให้นะครับ ถ่านเยอะเกินนะครับ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะครับเนี่ยหูฟังเสียบปกตินะครับ ด้านหลังจะมีช่องไมค์ mix ตัวนี้สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เทปลงเทปได้ เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไป ปลายเสาวิทยุมีงอนิดเดียวซึ่งไม่มีผลนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบไฟนะครับ สินค้าพร้อมใช้เลย ซื้อไปพร้อมใช้เลยเพราะว่าแถมสายไฟให้เรียบร้อย ไฟ 220 โวลต์บ้านเราใช้ไฟบ้านเรานะครับ เริ่มต้นนะครับ เสียบปลั๊กด้านหลัง ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ จะเริ่มเล่นทุกอย่างไม่มีปุ่ม on ตัวนี้จะมีแค่ปุ่ม off นะครับ CD อ่านเร็วมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยกด play นะครับ เนี่ยแผ่นใส่ปุ๊บอ่านปั๊บเลย ฝั่งนี้จะเป็นปุ่มปรับ EQ นะฮะ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้นะครับ ผมเปิดเต็มเพลงไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยปุ่มนี้คือปุ่มปรับ EQ นะครับเนี่ย off เนี่ย on ก็จะเป็นล็อก pop classic อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย EQ นะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็คือปุ่ม off ปิดเครื่อง การปิดเครื่องก็คือ ปิดเพื่อไปฟังเทปนะครับ เพราะมันไม่มีโหมดเทป โหมดเทปคือโหมดที่ปิดเครื่องนะครับ
騒ぎなこぜ。
พวกนี้เป็น Play Pause ปกติ แล้วก็นี่ก็ FM AM นะครับ
Oh my god.
เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะครับ อัดจาก CD ลงเทปนะครับ กด Play บน Record นะครับ ก็จะเริ่มอัดนะครับ เสียงดีมากนะครับ ลำโพงเสียงแน่นมากนะปรับ EQ ได้ 5 EQ นะครับ
When 許せないのは悪びれもなく振り回す。
ผมไม่สามารถเปิดเต็มเพลงได้ต้องขออภัย เวลาจะฟังเทปกด off นะครับ ก็คือปุ่มนี้กดซ้าย off ก็คือระบบเทปนั่นแหละครับ เนี่ยฮะ อันนี้เทปนะครับ เนี่ยจะขึ้นเทป
When the hell 許せないのは悪びでもなく振り回
นี่ครับที่อัดจากซีดีเมื่อกี้นะครับ ถ้ากด Record มันจะขึ้นคำว่า REC Record นี่นะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ วิทยุก็เปิดวิทยุเลยนะครับ ทุกอย่างอยากเปิดอะไรก็เปิดตัวนั้นได้เลย จะเปิด CD ก็กด play ตรง CD นะครับ หรือไม่ก็เอาแผ่นเข้าแล้วปุ๊บแผ่นมันก็จะเริ่มเล่นเลยนะครับ เริ่มหมุน มีไฟในตัวด้วยนะครับข้างใน นะฮะ Panasonic นี่อ่านแผ่นเร็วมากนะครับ FM นะครับ AM กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น AM นะครับ auto ขึ้น อันนี้ volume นะครับ ขึ้นลงนะฮะ จูนขึ้นก็ตัวนี้นะครับ บวกลบ next reverse นั่นเองนะครับ
เพื่อศึกษาข้อมูล
อันนี้ AM กดอีกรอบหนึ่งเป็น FM นะครับ FM นี่มี TV Channel 3 Channel นะครับ โหมด TV 3 Channel นะครับ แล้วก็คลื่นสั้นคลื่น
การกระจายอำนาจ ต้อง
90 นะครับ บ้านเราก็ถึง 90แล้ว FM 123 Channel นะครับ
แบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือ การบริหารราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น
ผมทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับกด play บน record เหมือนเดิมนะครับ
พร้อมยกตัวอย่างกระแสความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนภูมิภาคว่า มี 4 ความเห็นใหญ่ๆ คือ คงไว้
ปิดปุ่มนี้นะครับกอซ้ายนะครับกอซ้ายกับขวาเต็มระบบนะครับเทป
ยกตัวอย่างกระแสความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนภูมิภาคว่า
อันนี้เทปนะครับ อาจจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
มี 4 ความเห็นใหญ่
ต่อไปเป็น Line In นะครับ ซึ่ง Line In ก็อยู่ในโหมดเทปนี่แหละครับ แล้วก็ต่ออุปกรณ์ภายนอกผมจะต่อจากวิทยุเครื่องเล็กนี่ครับ ผ่านสายออก 3.5 เข้าคำว่า Mic Mix นะครับ แล้วก็มาเปิดวิทยุจากเครื่องนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ดังเลย เพราะเราต้องกด มันออกแบบมาไว้ให้กด Record ขึ้นคำว่า Record ปุ๊บ เปิดจากอุปกรณ์เครื่องนี้นะครับ
ให้มีความเข้มแข็งเรื่องที่สำคัญอย่างมากค่ะ
นะครับ
กราบขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ท่านประธานกิติกรมีอะไรเพิ่มเติมเชิญนะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายกิติกรโลกสุนทรสมาชิก
จะขึ้นคำว่า Record นะครับ กด Stop ปุ๊บมันจะตัดนะแล้วผมก็จะถอดออกนะครับ ออกแบบมาไว้ให้อัดนะครับคำว่า Mic Mix ก็คือเป็น Line In ใช้แทน Line In ได้นะครับ
มีอะไรเพิ่มเติมเชิญนะครับ
เวลาเล่นเทปเล่นอะไรไฟตรงนี้จะติดนะครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ผมจะเอาแผ่นออกแล้วนะครับ
กับผมนายกิติกรโลกสุนทร
ต่อไประบบเทปนะครับ หลุมที่ 2 กด play เดี๋ยวผมจะอัดจากเทปสู่เทป นะครับ กด play บน record เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้มอเตอร์เดี่ยวนะครับ ใช้มอเตอร์เดียวกัน เวลากด play ฝั่งเล่นพร้อมกันมันจะเสียงเป็นคลื่นนิดนึง เป็นระยะของมัน ปรับ EQ ได้ปกตินะครับ กด stop ฟังนะครับ นี่ฮะที่อัดจากเทปฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะการใช้มอเตอร์เดียวกันเสียงมันจะสวิงนะครับเพราะมันเป็นมอเตอร์เดียวนะครับ ต่อไปฟังเทปหลุมที่1นะครับ
一生この子の面ころろんまめなよりめころろん
สามารถเล่นได้พร้อมกันนะครับ
めころろ
เดี๋ยว test ให้ดู นะครับ เล่นได้พร้อมกันเลย นะครับ
よいまち。
นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ระบบเสียงให้อีกทีหนึ่งโดยการเปิด CD นะครับ เมื่อใส่ CD ปุ๊บมันจะไประบบ CD ปั๊บเลยนะครับเนี่ยใส่ถาด CD ปุ๊บจะกลับไปโหมด CD เลยนะครับ จะ test ให้ดูว่าเสียงเบสแน่นขนาดไหนนะครับ CD อ่านเร็วครับตัวนี้อ่านเร็วมากๆรองรับ Audio Disc นะครับไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ ปรับ EQ นะครับ
Yo, this is a